ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะ และสาขาสุขุมวิทของเรานะคะ เป็นสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยในรุ่นไททันกันเลยนะคะ วันนี้ฟ้าก็จะพามาดูรุ่นไททันอีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าคันนี้เราจัดเต็มชุดแต่งรอบคันกันไปเลยนะคะ โปรนี้นะคะลูกฟ้าให้ใช้เงินในวันออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูกันนะคะในงบ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฟ้าให้อะไรลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ มาดูตรงฝากระโปรงเลยนะคะ ตรงฝากระโปรงนะคะที่ฟ้าแถมให้กับลูกค้าเป็นตัวสกู๊ปหน้านะคะ ใส่แล้วหล่อๆเท่ๆแบบนี้กันเลยนะคะ ถัดลงมาเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำเงานะคะ แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ที่เราเสริมหล่อไปให้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าครอบตัว C แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกนะคะ ถัดลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้หล่อมากๆนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ตัวกันชนหน้า อาร์ บี เอส นะคะ หูแดงสีดำเงาค่ะ โอเคค่ะ ด้านหน้าเราก็ใส่กันไปจุกๆแล้วนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะที่ฟ้าเสริมหล่อไปให้อีกนะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะ ฟ้าเสริมหล่อไปให้นะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ แบบหมุดสีดำด้านนะคะ หกนิ้วใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลย ด้านล่างค่ะ ล้อแม็กนะคะ ยอดฮิตตลอดกาลของเรานะคะ ลายดอกไม้นะคะ ลูกค้ายางมอนเตอร์นะคะ แบบใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ ถัดขึ้นมาค่ะ ที่เราเสริมหล่อไปให้นี่เลยค่ะ สติกเกอร์รอบคันนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นตัวหัวกะโหลกอีกแล้วนะคะ บอกเลยลายนี้ก็คือใส่แล้วเท่มากๆนะคะ และที่เสริมไปให้อีกด้านบนนะคะราวหลังคาคิ้วกันศาสตร์เบ้ารองมือนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ โลบาเหล็ก Outlander นะคะ ลูกค้าโลโก้ Outlander สีแดงเด่นๆแบบนี้มาพร้อมกับตะแกรงด้วยนะคะ นี่ก็แถมให้กันไปเลย บอกเลยว่าคุ้มมากๆกับโปรที่ฟ้าไฮนะคะ ด้านด้านท้ายค่ะลูกค้า ข้อไฟท้ายเราก็ให้ และแถมให้ด้วยกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ด้วยนะคะ มีหูลากสีแดงให้ด้วยทั้งสองข้างนะคะ และตัวนี้มีกล้องถอยหลังพร้อมที่เปิดฝาท้ายสีดำเงานะคะ ก็หล่อๆแบบนี้กันเลยนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำแคมเปญอีกทีนะคะ โปรนี้ใช้เงินในวันรับรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฟ้าแต่งให้ทุกชิ้นที่พาไปดูนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วต้องโทรมานะคะ หรือไม่ก็คลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มาจับจองกันได้เลยนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมโทรหาฟ้าได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็ทิ้งข้อความไว้นะคะ หรือทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวฟ้าโทรกลับไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าสนใจโปรรีบโทรหาฟ้าเลยนะคะ ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ